หมาน้อยเพิ่งหายจาก อาการป่วยลำไส้อักเสบ กำลัง เพิ่งกินได้เป็นวันแรก ยังผอมอยู่ แต่อาการก็คือ มีความสดชื่นรื่นเริงขึ้น หยอกกันได้ เห่าได้ มื้อแรกที่ให้กินก็คือกินปลาดุกย่าง อาการที่เราพอจะสังเกตได้ว่า ลำไส้เขาดีขึ้นพร้อมที่จะรับอาหารก็คือ เขาจะมีอาการอยากกิน เอาอาหารยื่นให้ จะกินจากที่ตอนป่วยเธอจะแค่ ดม ไปไหน เพื่อนไปไหน เพื่อนไปไหนอะ เพื่อนไปไหนจ๊ะ อืม ยังผอมอยู่เลย เนี่ยดู